ค่ำนี้ที่สวนจันทร์ อีกวันหนึ่ง ก่อน ถึงสบตาดวงตะวันครั้งที่ ยี่สิบสาม เสาร์อาทิตย์ที่ สิบ ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นัดลูกหลานลูกศิษย์ญาติมิตร คนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน เจอกัน สบตาปรมัตถสัจธรรม ความจริง อันเปรียบได้กับดวงตะวันกัน ที่สวนจันทร์นี้ แม้จะยังทำห้องน้ำห้องสุขา อีกสองห้องให้เสร็จได้ไม่ทัน แต่ลานแค้มปิ้งข้างบนนี้ก็คงจะทันครับ